ทุกคนครับคลิปนี้คือผมเห็นความน่าเกลียดแบบน่าเกลียดเกินไปนะครับที่เอากลุ่มเกมที่ผมรักนั่นก็คือเกม7บาปเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนเป็นกลุ่มเกม ฟีฟาย เฉยนะครับโดยสมาชิกในกลุ่มนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 10,000 คนนะครับ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนกันแบบนี้เลยนะผมว่าผมทนไม่ได้ว่ะเพราะฉะนั้นผมเลยต้องออกมาบอกเพื่อนๆชาว7บาปนะครับว่า ถ้าใครยังไม่รู้ตัวนะ <laughs> ถ้าใครยังไม่รู้ตัวก็มาเคลียร์ด้วยนะว่าตัวเองอยากจะอยู่กลุ่มนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับคือ เขาเปลี่ยนจากกลุ่มนี้ฮะทุกคนกลุ่มที่ชื่อว่า ไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ฮะ The Seven Daily Sin Grand Cross อันนี้เหมือนแบบกลุ่มผู้เล่นไทยอ่ะทุกคนแล้วตอนเนี้ยถูกเปลี่ยนเป็น ฟีฟาย B2B อะไรกันครับเนี่ยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มซึ่งทักมาบอกผมว่า กลุ่ม7บาปอยู่ดีๆโดนเปลี่ยนเป็นกลุ่ม ฟีฟาย เฉยนะครับอันนี้คือผมก็งงเหมือนกันซึ่งผมรับไม่ได้จริงว่ะจะเอายอดคนหรือจะเอาอะไรก็ด้วยวิธีนี้จริงกันเหรอถามจริงแล้วแบบทั้งหมื่นคนเนี่ยถามหน่อยว่าเขาเล่น ฟีฟาย หรือเปล่าการที่เปลี่ยนมาแบบนี้คือเพื่ออะไรคือเพื่อจะดูดคนที่เล่น ฟีฟาย ใช่ไหมนั่นแหละครับทุกคนก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆรู้นะครับเผื่อใครอยากจะกดออกจากกลุ่มเนาะอ่ะผมเปิดเลยแล้วกันนะครับผมขอออกจากกลุ่มเลยนะเพราะว่าผมรับไม่ได้ครับแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ไปในกลุ่มนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับ7บาปแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เล่น7บาปให้รู้ด้วยนะครับอ่ะผมก็มาประชาสัมพันธ์แค่นี้แหละเพราะว่าผมรู้สึกทนไม่ไหวจริงๆครับทุกคนโอเคกดออกก่อนเลยแล้วก็ โอเคไม่ต้องเชิญกูเข้าอีกอ่ะไปละเจอกัน